สวัสดีครับพี่น้อง นี่พบกับผมศักดา channel นะครับ เสาร์วันอาทิตย์นะครับมื้อนี้เขาครัวครับเฮ็ดอาหารนะครับ นี่วันนี้ครับเมนู ลวกจิ้มครับลวกจิ้มนี่นะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่อมกบครับกำลังเตรียมเครื่องเรียบร้อย แล้วก็ นี่ครับทำเครื่องแล้วครับอ่อมกบครับอันนี้ กินอาหารสิงโตอีกแล้ว นะครับ อาหารสิงโตครับนี่ นี่ครับ เนื้อสดๆครับ ก้อยครับอันนี้ก้อย อ่ะ ขั้นตอนนะครับเด็ดต่อไป อ่ะพี่น้อง นี่อีกอย่างหนึ่งครับ เนื้อแก่ข้าว ยาดองตราหมอเสงครับสุขภาพแข็งแรงปวดข้อปวดเอ็นปวดเข่าเป็นตัวนี้ครับเพื่อสุขภาพ นิดหน่อย เป็นไรครับ อ่าสำหรับ ต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อนครับ เฮ็ดเนื้อก่อนนะครับ เพราะว่า ที่ได้เฮ็ด สองอย่างนะครับ อ่อมกบมื้อนี้เมนูเด็ดนะครับแล้วก็อาหารสิงโตก้อยนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับ ต่อครับ วันนี้กับเขาครับครัวเขาครัวครับควันขโมงเลยนะครับ นี่ครับ ครัวเขาครัว แล้วก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยนี่คือเครื่องชุดอ่อมกบนะครับ และนี่ชุดอาหารสิงโตนะครับพี่น้องนี่เตรียมเครื่อง เนื่องในโอกาสดีครับวันนี้กิน กินอย่างเดียว นะครับ หาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า ไป นี่ก็นี่ครับ ให้แก่ข้าวสมุนไพรตราหมอเสง ปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์รูมาติดรูมาตอยนะครับปวดยึดตามเส้นเอ็น ที่แน่ๆคือเนื้อสดๆนะครับ กำลังเห็ดเจียวขมนะครับ เลย กินกันเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ มาต่อพี่น้องนะครับอ่ะเป็นนั้นว่าตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนี่อ่อมกบครับ อ่อมกบก็เรียบร้อยนะครับนี่ใส่ผักกระแยงอย่างดีนะครับอ่อมกบ จากนั้นนะครับ นี่ เมนูต่อไปครับ สิ่งที่เลือกไม่ได้ก็คือนี่ครับสมุนไพรตาหมอเสง อาหารสิงโตพี่น้องก้อย อันนี้แบบลอยครับอันนี้ซกเล็กแบบลอยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับมากินน้ำกันพี่น้องบ้านแซ่บๆ เอาเลยครับเด้อพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้เมนูเด็ดๆครับอ่ะกินนำกันพี่น้องมามามานะครับอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเรามากินนำกันนะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ศักดา channel นะครับ ช่องใหม่ๆยังไม่มีผู้ติดตามเท่าใดหรอกครับ เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับฉะนั้นแล้วก็ ฝากไว้นำเลยนะครับเด้อ วันนี้กินอาหารสิงโตนะครับ ตบด้วยสมุนไพรตามมาเสียงยาดองยาดองครับ นี่เพื่อสุขภาพ อ่ะฝากไว้ครับเด้อนะ มานะครับนี่ ขมตายบ่เรื่องพี่น้อง อืม สุดยอดอ่ะ ต่อครับ ฝากไว้นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวต่อ